สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พระรวยครับพี่น้องพระน้ำพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง มาฟังมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของ บ่าวเมืองใต้ แนวทางออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดเองกับบ่ท่านได้เห็นด้วยกันครับแต่ว่านี่มันงวดนี้เป็นงวดแรก หลังจากที่ งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกแต่ว่าเพิ่นบ่ออกช่อง จะเข้าของเพิ่นครับงวดนี้มาตามต่อตัวเลขแนวทางกันเลยได้นำกันมา ฟัง หนุ่มเมืองใต้เพิ่นเว้าเพิ่นจาครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเมืองใต้เพิ่นสิเว้าสิจาฝันลักษณะใดเข้าไปฟังพร้อมๆกันครับพี่น้องก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับนำแหล่พารวยไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่บ่าว
สวัสดีพี่บ่าว
ครับผม
พี่บ่าวเมืองใต้นะฮะ
เอฟ ซีรอหลาย
ครับผม
ถูกจนได้ซื้อบ้านซื้อรถนะครับผม
งวด
พูดแม่นจริงๆ
พลาดพลาดไปงวด พลาดไปสองงวด
ครับอ่าพลาดไป
อืม
งวดงวดนี้ฝันดี
สองงวด ฝันดีเลยอยากบอก
ฝันฝันดีเลยอยากบอก
อืมและอยากบอก
อืมเอาก่อน
เพราะว่า
อ่าครับผม
ฝัน ถ้าผมฝันถึงที่นั่นอ่ะหวยจะออกทุกที
เอาเหรอครับโอ้
ใช่ครับผม
ครับ
ที่ที่ที่ไหนคะ
ที่ห้องห้องเก่าที่ผมเคยไปทำงานเคยพักอยู่ที่กรุงเทพ
โอ้ครับ
อ
ตอนนี้พี่บ่าวก็มาอยู่ที่อุดรแล้วนะครับเนาะ
ื ม
ครับผมผมก็มา
มาทำอะไรอยู่ที่อุดรครับผม
ผมมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่อุดรนะครับ
โอ้อยู่อยู่พิกัดอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่หนองหานทางไปบ้านเสียงามไปพิบูลรักษ์นะครับผมจะมีป้ายอยู่เจ๊ดำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอาหารตามสั่งครับผม
อื
แล้วก็
ม
ยิ้มได้
ฝาก เอฟซี มาแวะ
ค่ะ
ทานแวะกินชิมกันได้นะครับ
ครับ ครับ เอาได้ได้ยินข่าวว่าจะทำบุญร้านจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฟรีจริงไหมครับเนี่ย
ทำบุญร้าน ได้ วันที่สิบแปดผมว่าจะทำบุญครบรอบร้อยวันให้ลูกชายที่เสียไปแล้วก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฟรีด้วยครับผม
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฟรีโอ
วันที่สิบแปดนี่ครับเชิญ
้
เอฟ ซี มาแวะกินกันได้นะครับผม
ครับผม เชิญทุกท่านนะครับผมลูกค้าเชิญนะครับผม
ทุกท่านลูกลูกค้าทุกคน วันที่สิบแปดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฟรี
วันที่สิบแปดกินฟรีครับผม
ครับผมครับผมก๋วยเตี๋ยวฟรีครับผม
ครับผม ก็มีลูกค้ามา มาชิมร้านเจ๊ดำบ่อยนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ทำบุญร้อยวันให้ลูกชายด้วย
เอา
ว่าไม่ต้องลงไปใต้ทำที่นี่เลย
อืมคือลูกลูกชายได้เสียไปแล้ว
แต่ลูกได้เสียไปแล้ว
โอ
อายุเท่าไหร่คะ
้
ลูกชายอายุ สิบแปดปีครับผม
แปดปีโอ้เสียใจด้วยนะครับพี่บ่าว
สิบแปดปี
ครับผม
ครับทางช่องก็
อายุยังไม่เยอะเนาะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับผม
วันที่สิบแปดอายุสิบแปดเอง
โอ
ครับผม
อื
้
ทำบุญให้ลูกชายวันที่สิบแปดลูกชายก็อายุสิบแปด
ม
ครับ อืม
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยววันที่สิบแปด ค่ะคือ วันนี้ก็เป็นแนวทางจากพี่บ่าวเนาะ
ครับ
ครับผมแนวทางที่ ผมฝันนะครับ
อ่าฝันยังไงครับพี่บ่าวครับ
ผมฝันว่า ผมฝัน ที่ห้องเก่าครับฝันฝันถึงลูกด้วยแล้วก็ฝันที่ห้องเก่า
ครับผม
ฝันว่าลูกไปหาที่ห้องเก่า ที่เคยเช่าอยู่ ลูกบอกว่าอยากจะมาอยู่ด้วย
ลูกที่เสียไปแล้ว
ครับผม
อืม
ฝันถึงแล้วก็ห้องเก่าผมก็ เลขที่ห้องตรงนั้นจะออกบ่อยผมก็เคยถูกนะครับเลขที่ห้องเก่า
อ่า ครับ
เลขห้องเก่าก็สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
ครับผม
ครับผม
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้านะครับผม
สามศูนย์ห้าเลขห้องเก่า
อืมน้ำลายหัวละศูนย์หาพี่น้องมากงวดนี้ละ
<laughs> สามศูนย์ห้า
อันจะพ่อว่าตึง
สามศูนย์ห้าครับผมศูนย์ห้านี่ผม
ออกประจำ
ศูนย์ห้าผมก็เคยถูกอยู่นะครับผม
อ
ศูนย์ห้าเนี่ย
ื ม
อืม
ศูนย์ห้าถูกหลายบ่ค่ะพี่บ่าว
ส่วนมาก
ถูกหลายอยู่ศูนย์ห้าเนี่ย
ครับผม
ส่วนมากจะออกเลขบ้านเหรอคะ
ส่วนมากจะออกห้องนี้จะห้องเนี้ยจะออกบ่อยเพราะว่าผมกล่าวว่าทำบุญลูกชายเสร็จ
เนี่ย ครับ
วันวันที่สิบแปดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอะไรเสร็จก็ จะกลับลงไปกรุงเทพก็ไปเก็บของของก็ยังอยู่ที่ห้องเก่าอยู่
สามศูนย์ห้านี่เหรอครับ
ครับผมก็ไปเก็บพวก
อืม
โต๊ะ เครื่องผ้าอะไรอุปกรณ์ที่แต่งรถอะไรยังอยู่ในห้อง
ครับผม
ก็ต้องลงไปสักวันอีก
ครับ
ไปเก็บของแล้วกลับขึ้นมา
โอ้คือตอนนี้มาปักหลักอยู่ที่อำเภอหนองหานนี่นะครับขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เนาะ
ครับผม ครับผมก็มาอยู่นี่แล้วมาอยู่
ครับ
มาซื้อที่อยู่บ้านยาง อยู่หมู่สี่บ้านยางครับผม
อืม มีโชคมีลาภจนได้ซื้อที่ซื้อรถเลยนะครับ
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
อ่า
แซ่บเด้
ครับ
อ่า
ครับ
บ้านเลขที่ใหม่ได้ยัง
บ้านเลขที่ใหม่ต้องรอไอ้แบ่งแยกโฉนดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขอบ้านเลขที่ใหม่ยังไม่มาครับผม
โอ้ ยังไม่มา
ครับผม โอ
ก๋วยเตี๋ยวมันมีห้ลายแบบเลย
อืม แล้วทีนี้
เชิญ
จะขอสอบถามอันนี้นอกรอบนะครับเนาะ ทะเบียนรถที่ป้ายใหม่นี่คือทะเบียนอะไรครับผม
ป้ายใหม่ ถ้าไปทะเบียนรถป้ายใหม่ ห้าแปดสี่
รถก็ได้ใหม่ อืม
เออเพิ่งได้ป้ายใช่ไหมฮะ
เพิ่งได้ป้ายครับผมเพิ่งติดได้ไม่ถึงสิบวันครับผมห้าแปดสี่ป้ายขาว
ห้าแปดสี่
โอเค
อืมพี่บ่าวนะฮะ
ป้ายขาว
แต่ตัวไหนที่พี่บ่าวชอบที่ว่าตั้งใจจะซื้อหนักๆเลย
ครับ
ที่ว่าผมซื้อไว้แล้ว มีเลขมักผมอยู่ด้วยหนึ่งตัวเลข
อ่า
มัก
ชอบเลย
ชอบเฉยๆนี่
ชอบเลย
ชอบเฉยๆเลยชอบ หนึ่งหก
หนึ่งหก
เออ
อืม
หนึ่งหก
คนลูกยากเลยพี่น้อง
หนึ่งหกเนาะกลับด้วย
หนึ่งหกผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ ห้าหกใบแล้วผมว่าจะหาได้สิบใบอยู่
อ
บ่เรื่องนึ
ถ้าเจอเดี๋ยว
ืม
งหก
แล้ว
หลายร้อยใบ
อืมสายซื้อลอตเตอรี่เนี่ยหลายหลายร้อยใบแล้ว
ครับผม
ร้อยใบ
หนึ่งหกตัวเดียวเนี่ยครับ
หนึ่งหกหนึ่งหกนะครับผมผมซื้อไว้แล้ว
หกหนึ่งด้วยไหม
หนึ่งหกหกหนึ่งกลับไว้
อืม
ซื้อกลับ
ร้อยใบ
โอ้กลับด้วย
กลับเอาลอตเตอรี่อย่างเดียว
อืม
ไปหาเบิ่งเอา
ครับผม
มากันจังน้ำเพิ่นเนาะ
ครับพี่บ่าวก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม
หนึ่งหกแล้วก็ อีกแล้วก็สามศูนย์ห้าให้ตัดเล่นเอานะครับผม
สามสุดหาตัดเลยเนาะ
สามศูนย์ห้านี่ให้ตัดเล่นเอา
ค่ะ
เลขทะเบียนรถดิ
เลขทะเบียนรถ
แล้วแต่ผู้มัก
ก็ตามแล้วแต่มักไม่มักแต่สามศูนย์ห้านี่ให้ตัดเล่นเอา
อืม
เดี๋ยวนี้อ่าอาหารกลางวันเราเป็นยังไงครับพี่บ่าวยังเข้าเป็นประจำอยู่ไหมครับผม
อาหารกลางวันก็ยังเข้าอยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยลง
อืม ไม่ค่อยลงถึงว่า เอฟ ซี ในกลุ่มบอกว่าทำไมพี่บ่าวไม่ลง
อืม
ในกลุ่มให้หน่อยนะฮะ
ขายกะเพรา
อ่ากับข้าวรายวัน
กระเป๋า
กับข้าวกลาง
อืม
กระเป๋าไรวัน
วันผมไม่ค่อยลงเพราะว่าพอลงแล้ว ถ้าซื้อเองถูกแต่พอลงไม่ถูกไม่เข้า
ครับ อ๋อ
ผมเลยไม่ลง
อ๋อ
<laughs>
ซุ่มเงียบ
มันจะมันจะ
ก็เลยอักเอา
<laughs> อักเอา
มันจะพลาดอยู่
แต่ว่าให้
แต้มแต้มเดียวลงบางที ลงไปเจ็ดสองไปออกเจ็ดสาม
โอ
มันเราเราความรู้สึกเราเราเสียอารมณ์ด้วยแล้วก็
้ อ่า
อักเอาดีกว่า
สงสาร เอฟ ซี ว่าก็ เอฟ ซี
ครับ
ทุ่มไปแล้วก็
กลัวไม่ถูกเนาะ
เออกลัว
กลัวไม่ถูกกลัวไม่โดน
กลัวกลัวเอฟ ซี เสียเงินนะฮะ
ก็มีเข้ามีหลุดเนาะก็
ใช่ ใช่มันก็มีเข้ามีหลุด
เป็นแนวทาง
ฝากไว้เป็นแนวทางสิ
ใช่เหมือนว่าที่แล้วที่ว่าไอ้
มากระจังเอาน้ำ
ที่มันออกสี่หกหกสี่อะไรนั่นน่ะ ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ
ถูก
อักเอานะ
กับข้าวรายวัน
ครับผม อืม
สงสัยแล้วสิอักเอาไปหน่อย
ใช่
อักเอาแล้วถือดีดี
<laughs> ถ้าอักเอานี่ถูกเลย
ใช่
หรือไม่ก็
คือผมคือ ผมก็เที่ยวดูดูตามของผมแล้วผมก็ซื้อเอา
ครับ อืม
เอาไงว่าความฝันย้อนความฝันไปหน่อย เอฟ ซี ฝันเกี่ยวกับลูกฝันเกี่ยวกับห้อง
วันเกี่ยวกับลูกชายวันเกี่ยวกับลูกชาย
ลูกที่เสียแล้ว
เออ
เพราะว่า ตอนที่ วันที่ลูกชายเสีย วันนั้นเลยนะวันนั้น
ครับ
วันนั้นมีตังค์อยู่ไม่กี่บาท
อ่า
อ่า
วันที่ลูกชายเสีย
อ่า
อ่า
แล้วก็
ไปไม่โชคไม่ใช่
หวยไปแล้วก็บอกลูกว่าคืออยากได้ตรงได้ตังค์มา จัดงานทรงงานศพกันนะ
ครับ
ไปได้ถือลอตเตอรี่
แล้ว แล้วก็เลย
ฟัง
ซื้อหวยซื้ออะไรแล้วก็ นั่น ตอนแรกเขาก็โอนมาให้ก่อนสองหมื่นมามาให้ทำทุน
โชค ครับ
อืม
ลงทุนจัดงานนะเพราะว่าจัดงานบ้านผมทางใต้จัดงานก็หมดไปเป็นแสนนะจะจัดงานศพ
โอ
เออ้
งานศพเนี่ยคือลงทุนเยอะ
ครับ
ทางโน้นนะเขาจะล้มหมูล้มวัวจัดงานเยอะ
ครับผม
มันต้องเช่าตรงเช่าเต็นท์ทุกอย่างคือแขกไปไทยมาเราเลี้ยงเต็มที่เลยที่โน้นกับข้าวเลี้ยง
ครับ
ไม่ขาดตกบกพร่อง
เออ
เลี้ยงครบทุกอย่างเหล้ายาปลาปิ้งเพื่อนฝูงอะไรใครมา
เออ
อืม
แล้วก็ เลขวันที่ลูกชายเสียก็ วันนั้น โทรไปผมก็ยังอยู่รอไปรอรับศพลูกชายออกจากโรงพยาบาล
ครับ
ที่ฉะเชิงเทราจะส่งไปนครศรีธรรมราช
เออ
แล้วก็เลยโทรไปบอกแม่ว่า ถ้าอยากได้ตังค์จากงานศพก็ให้ซื้อหวยไว้หน่อย
เออ
เออ
โทรบอกเลยซื้อเลยร้อยคูณร้อย
เออ
แม่ก็ซื้อออกจริงด้วย
อืม โอ
ตัวไหนออกตัวไหนครับคุณตอนนั้น้
วันนั้นออก หนึ่งหกศูนย์วันที่ออกที่มันออกหนึ่งหกศูนย์
โอ้ขนลุกจริงอ่ะ
แล้วแล้วก็มาออกหนึ่งหกศูนย์อีกนะที่มันออกเบิ้ลนะนะ
ครับ แล้ว
อืม
จากนั้นมาก็ถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ซื้อที่ซื้อรถ
ถูกมาเรื่อยๆ ใช่
ได้กี่บาทวันนั้น
อื ม
วันนั้นแม่ซื้อ ร้อยหลายอยู่วันนั้นได้หลายแสนอยู่
วันนี้มาครบรอบพอดี
เกิน อ
วันืนี้
มา
ม
ครบรอบลูกชาย แล้วก็ฝาก้ไว้ด้วยหนึ่งศูนย์หก
โอ เออ
เผื่อ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หก
อ่าพูดมาแล้วก็ลงเลย
ไอไอศูนย์หนึ่งหกเผื่อจะออกอีก
ศูนย์หนึ่งหกนะครับ
เออ เพราะมันครบรอบดิ
ครบรอบ
มันครบรอบเนี่ย
แม่มันครบรอบดิ
อืม
ครบรอบร้อยวันลูกชายพอดี
เออ
โอ้ครับผม
ครบรอบร้อยวัน อันนี้ครบรอบร้อยวันลูกชาย
ครับ
ที่จะทำบุญ
จาก จากไม่มีอะไรนะฮะจากที่เงินจะทำศพลูกก็ยังไม่มีใช่ไหมฮะเ
เออ
ครับผม
กิดปาฏิหาริย์จนมีเงินได้ซื้อบ้านซื้อรถนะฮะโอ้สุดยอดเลยครับพี่บ่าวครับผม
ครับผม
ลูกเล่าให้โชคอืม
อ่าลูกลูกให้โชคนะครับ
อืมเพิ่นให้พ่อ
ก็
อืม
ก่อนเสียคือว่าเพิ่นเสียแล้วเพิ่นมาให้โชค
ก็เนี่ยว่าวันที่สิบแปดเนี่ยเนี่ย
ครับ
ก็ทำบุญร้อยวันทำที่นี่แหละที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครับผมวันที่สิบแปดนะครับเนาะ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็
อืม
สิบแปดเดือนนี้ใช่ไหมฮะเดือนกุมภาเนี่ย
เดือนนี้เดือนกุมภา
กุมภา
เอา
ครับ
สิบแปดกุมภา
ง่ายๆว่า หวยออกแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวฟรี
หวยออกแล้ว มากินก๋วยเตี๋ยว
อ่า
เออ
ฟรีครับผม
มาเฮกันต่อ
ไม่เฮกันต่ออีก
เดี๋ยวก็เออหวย
มาเอกันต่อ
โอ้
ออกแล้วเนาะหวยออกวันที่สิบหกวันที่สิบแปด
ใช่ใช่
มากินก๋วยเตี๋ยว
เออ
มากินก๋วยเตี๋ยวร้านพี่บ่าวหรือว่าร้าน
แม่
เออ
เจ๊ดำบ้านเชียงงามนะครับเนาะ
ครับผม บ้านเชียงงามทางไปพิบูลรักษ์กินฟรีครับผม
กินฟรี ฉลองก่อนเลยเนี่ย
กินฟรีกี่ชามก็ได้
กี่ชามก็ได้กินให้อิ่มเลยครับผม
ไม่อั้นนะฮะ
ไม่อั้น
โอ้
อ่าบุฟเฟ่บุฟเฟ่
จ้ะ
ดีใจนะพี่บ่าวครับพี่น้องที่เพิ่นจะดีเลยก๋วยเตี๋ยวทำบุญ
ครับผม
ทำบุญด้วยครับผมทำบุญ ให้ลูกชายด้วย
ครับผม
ขอบคุณครับเป็นแนวทางไงครับว่าวันที่สิบหกเนาะ
เป็นแนวทางครับผมอ่ะ
ครับผม
ผู้ชมไม่ใช่เราจะขุดทุกคนครับขอบคุณพี่บ่าวครับ
ครับขอบคุณครับพี่บ่าวคร
ครับผม
สวัสดีคร
ับ
สวัสัดีครับผม
บ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ของไอ้บ่าวคนเมืองใต้ตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง <coughs> มีหนึ่งแปดหนึ่งหก กับพี่น้องไปตัดลิ้นเอาครับพี่น้องเลขสามตัวก็มีสามศูนย์ห้าห้าแปดสี่มากับจังหวัดนครครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกรูปแบบแนวทางครับพี่น้องหลายคู่หลายคนกับมิ ให้มิโชคไม่ใช่การสู่ขูดสู่คนกับตัวเลขแนวทางของไอ้บ่าวครับถึงอยู่เรื่อยๆพี่น้องถึงจนเลยมาซื้อบ้านอยู่พี่ละน้องหานอยู่ละมิโชคไม่ใช่กันอยู่เรื่อยๆแต่ว่าบ่ออกช่องชักเสียมีอ้อก็มาออกเนี่ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางตัวนั้นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมากันจะเอาน้ำเพลินบ่มักก็ขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี ทุกท่านแหละครับพี่น้องให้มีโชคมีหมานลำลำด้วยกันสุขุสุขคนครับฝากนี้ด้วยพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่และผ้ารวยและทีมงานน้ำแนวพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สิเดี๋ยวล่าลงไว้สำนีสักวันเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้ามีโชคมีหมานครับสวัสดีครับ